สวัสดีครับ Wait a moment วันนี้ฮะ แต่เราไปกันที่ Turkiye เพื่อนร่วมทริปของเราเนี่ย
Hello
น้องพลอยเองน้องสาว
ลบหน้าแล้วด้วยเปิดตัว คิวก็ไม่เนียน
น้องในไส้ คลานตามกันมาอันไหนมีอะไรจะคุยไหม
มีอะไรจะคุยไหมเหรอ พูดถึงพูดถึงทริปนี้ดีกว่าว่าทริปนี้เราจะไปลงกันที่
อืม
Istanbul แล้วเราก็จะอยู่ในตุรกี จริงๆเขาบอกว่าเก้าวันหกคืนแต่จริงๆมันก็น่าจะประมาณเจ็ดวันนะเนาะเจ็ดวันหกคืน
อืม อืม
แล้วก็จะอยู่ที่คือลงไปถึงปุ๊บอะก็จะไปที่อีกเมืองหนึ่งเลย แล้วก็จะเป็นการเหมือนแวะแวะเที่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็จะอยู่ที่คาปาโดเกียสองคืน
อืม
ซ้ำแค่ซ้ำแค่ที่คาปาโดเกียแค่สองคืน เพื่อที่ตอนเช้าก็จะสะดวกกับการที่เราจะไปทำกิจกรรมอื่นๆ
ต้องตื่นเช้า ต้องตื่นเช้า
ต้องตื่นเช้าใช่ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นอย่างเช่นบางคนจะไปขึ้นบอลลูนหรือว่าจะไปขึ้นรถจี๊ปหรือว่าจะไปขึ้นรถรถคลาสสิกถ่ายรูปกับรถคลาสสิกถ่ายรูปกับบอลลูน
ยังไม่แน่ ยังไม่แน่ใจครับว่า ว่าจะเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวต้องต้องรอดู
ต้องดูต้องดูสภาพอากาศอีกทีด้วยว่าสภาพอากาศจะขึ้นบอลลูนได้หรือเปล่า
อืมอืมการเดินทางของเราในวันนี้ครับ เราเดินทางด้วยสายการบิน Turkish Airlines ซึ่งเป็นสายการบินประจำชาติของประเทศ Turkiye เนาะ ไฟล์บินจากสนามบินสุวรรณภูมิครับ ไปลง Istanbul New Airport หรือ ไอ เอส ที สนามบินใหม่ครับของ Istanbul ใช้เวลาการบิน สิบ ชั่วโมง ด้วยสายการบิน Turkish Airlines และการเดินทางในครั้งนี้ของเราครับ เราเลือกประกันภัยการเดินทางของชับ เอ๊ะ ลูกค้าหรือเปล่า ความคุ้มครองของชับก็คุ้มครองหลายอย่างครับ เช่น การเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุ ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ ค่ารักษาพยาบาลต่อเนื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ผลประโยชน์รายวันสำหรับการเข้ารักษาพยาบาลเป็นผู้ป่วยใน ในโรงพยาบาลในต่างประเทศ การเคลื่อนย้ายทางการแพทย์ฉุกเฉินครับ หรือการเคลื่อนย้ายกลับประเทศภูมิลำเนา ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพื่อพักและไปเยี่ยมผู้ประกันภัยที่โรงพยาบาลต่างประเทศฮะ ประกันถึง flight delay หรือกระเป๋าเดินทางล่าช้า เคลมง่าย ไม่ต้องใช้ใบเสร็จ ถึงตัวจะไม่อยู่ในประเทศครับ แต่ทรัพย์สินภายในบ้านของเราก็ได้รับความคุ้มครอง และอีกมากมายครับ ใครที่จะเดินทาง อย่าลืมครับ ประกันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ โอเค รับกระเป๋าแล้วครับ เราอยู่ใน Istanbul airport เนาะ อากาศตอนนี้ ช่วงเดือน เดือนห้าเดือนหกนะครับ อากาศอยู่ประมาณสิบถึงยี่สิบองศา ก็กำลังดีเลย กำลังดีไม่หนาวไม่ร้อนเกินไป อย่างที่เรารู้กันดีครับ เมื่อก่อนประเทศนี้มีชื่อว่าตุรกี หรือ Republic of Turkey หรือสาธารณรัฐตุรกีนั่นเอง แต่เมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ได้เปลี่ยนชื่อประเทศใหม่ เพราะเหตุผลที่ไปพ้องเสียงกับคำว่าไก่งวง หรือในพจนานุกรมของเคมบริดจ์ครับ ยังระบุไว้ว่าคำว่าตุรกีนี้หมายถึงสิ่งที่ล้มเหลวอย่างรุนแรง ก็เลยเป็นสาเหตุให้เปลี่ยนชื่อประเทศครับ เป็น Republic of Turkiye ออกเสียงว่า Turkiye Turkiye ก็ได้นะครับ แต่คนในประเทศตุรกีส่วนใหญ่ครับ ก็ยังเรียกว่าตุรกีกันอยู่เลย เราสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยนะฮะ โดยการเปลี่ยนชื่อประเทศในครั้งนี้ครับ ประธานาธิบดีของตุรกี ได้บอกไว้ว่าชื่อ Türkiye เป็นตัวแทนและแสดงออกได้ดีที่สุดเกี่ยวกับวัฒนธรรม อารยธรรม และค่านิยมของชาวตุรกี ไม่ใช่เรื่องแปลกฮะ มีอีกหลายประเทศครับที่เคยเปลี่ยนชื่อมาแล้วเช่น เนเธอร์แลนด์ กับฮอลแลนด์ มาซิโดเนีย เปลี่ยนชื่อเป็นมาซิโดเนียเหนือ ซีลอนครับ เปลี่ยนชื่อเป็นศรีลังกา ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ อิหร่านก็เคยถูกเรียกว่าเปอร์เซีย และไทยครับ เมื่อก่อนก็คือสยามประเทศนั่นเอง
กินได้อยู่ไหมเนาะ
มาแล้วครับ เช้านี้ Cup and Co ใน airport Istanbul ครับ ในราคา หนึ่งร้อยไหม หนึ่งร้อยลีลาฮะ ตีเป็นเงินไทยก็คูณ หนึ่งจุดห้า เนาะ แต่ถ้า แต่ถ้าจะเพิ่ม ถ้าจะเพิ่ม strong coffee
เพิ่มช็อต
เออ มันเป็น เป็นการเพิ่มช็อต ก็จะเพิ่มราคาเข้าไปอีก แก้วนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบลีลาฮะ มาครับ ตอนนี้ เรา มาอยู่ใน เมืองเก่าเนาะ ของ Istanbul ครับ เราจะไปเข้า Hagia Sophia กับ Blue Mosque อยากรู้ประวัติไหม ไป อ้าวสวัสดีครับ เราอยู่ในเซนต์โซเฟียแล้วนะครับ บรรยากาศโอ้โหผู้คนมหาศาล Hagia Sophia ครับ หรือเซนต์โซเฟีย เป็นโบราณสถานที่สำคัญครับ สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของจักรวรรดิโรมัน และจักรวรรดิไบเซนไทน์แล้ว ยังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางครับ และเป็นโบสถ์ทรงโดมที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาเป็นเวลาเกือบพันปี Hagia Sophia ครับ ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อปีคริสตศักราช สามร้อยหกสิบ ในสมัยของจักรพรรดิคอนสแตนตินที่เมืองคอนสแตนติโนเปิล การสร้างโดมขนาดใหญ่ครับ โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า สามสิบเอ็ด เมตร และสูงถึง ห้าสิบห้า เมตร นั่นเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในยุคนั้นครับ เป็นโบสถ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกมาเป็นเวลาเกือบพันปีเลย โดยด้านในครับกลับตกแต่งด้วยหินอ่อน หินแกรนิต และกระเบื้องโมเสกสีทอง เคลือบแก้วรูปไอคอนอย่างวิจิตรบรรจง ช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ครับ เคยถูกทำลายพระแท่นในสถานที่แห่งนี้ และฉาบปูนทับโมเสกไอคอนสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์เอาไว้ และไม่เปิดให้สาธารณชนได้เข้าชมมาเป็นเวลาเกือบ ห้าร้อย ปี จนมาถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ครับ Hagia Sophia ได้เปลี่ยนสถานะจากการเป็นมัสยิดหลวงมาเป็นพิพิธภัณฑ์ และบูรณะความสวยงามครับ เพื่อเปิดให้สาธารณชนได้เข้าชมความงดงามด้านในอีกครั้งในรอบหลายร้อยปี และล่าสุดครับในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาก็ได้กลับมาเป็นมัสยิดอีกครั้ง โดยผู้คนครับสามารถเข้าเยี่ยมชมความงดงามได้ดังเดิม โดยสถานที่แห่งนี้ครับมีผู้เข้าเยี่ยมชมปีละกว่า สามล้านคนเลยทีเดียว อ่า เรียบร้อยแล้วครับ เซนต์โซเฟีย Hagia Sophia เนาะ ในตุรกี ไป เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวมีอีกหลายที่เลย มา เสร็จละ ที่แรก พาไปดูแมว <laughs> พาไปดูแมวตุรกีกันไหมครับ พาไปดูแมวตุรกีกัน แต่มันมีหลายแบบ มีหลายแบบมีหลายแบบ
มีมีหลายแบบ
นี่ครับ ขนม local ของตุรกี ซีมิต
ซีมิต
เราได้ครีมชีสเนาะ เราได้ครีมชีส เดี๋ยวลองชิมก่อน อืม หน้าตาเหมือน Auntie Anne's อืมอืม
ข้าวแอนข้าวแอนตุรกี
โอเค
เป็นไส้ครีมชีส
ดีดี น่าพอชิม ซีมิด เป็นไง
มันไม่รู้รส อืม มันก็
เหมือน Auntie Anne's
เหมือนที่แอน
เหมือน Auntie Anne's
แล้วก็ใส่ครีมชีสข้างใน แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นนูเทลล่ามันน่าจะอร่อยกว่านี้
อืมอืมเราได้ครีมชีส
แต่ว่าอยากกินครีมชีสมากกว่า
มาแล้วครับ อันนี้อีกอันหนึ่งที่ ที่เป็น
ขอเขามา
เขาเรียกว่าอะไร
เราไม่ได้ซื้อหรอก
เออมันเป็น street food เนาะของที่นี่เนาะเกาลัดครับ
ค่ะคือเกาลัด
ลองชิม อืม มันมันนะลองชิมนะ
อ๋อ
มันมันมัน
สวย อืมเหมือนเกาลัดเมืองไทย
มันมันหอมหอมเออไม่เหมือนบ้านเรา
อืมกลิ่นไม่เหมือน อืมอร่อย อืมไม่อร่อยกลิ่นไม่เหมือนเกาลัดในไทย ไม่รู้เพราะอะไร น่าจะคนละกรรมวิธี
น่าคนละ
การอบ
อีกสถานที่หนึ่งครับที่ต้องมาครับนักท่องเที่ยวนะ Blue Mosque อยากรู้ประวัตินะ ไปไปดูประวัติกัน Blue Mosque ครับหรือสุลต่านอัลเมดมอสหรือเราเรียกกันว่ามัสยิดสีน้ำเงินถูกสร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้า ครับถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบหก เป็นสุเหร่าที่มีแรงบันดาลใจครับมาจากการสร้างที่ต้องการเอาชนะ และต้องการให้มีขนาดใหญ่กว่าวิหารเซนต์โซเฟียในสมัยนั้นครับ แม้สุเหร่าสีน้ำเงินนี้จะไม่ได้เป็นหนึ่งในเจ็ดของสิ่งมหัศจรรย์ของโลกสถาปนิกผู้ออกแบบครับเขาต้องการให้โลกรู้ว่าเขามีความสามารถเหนือกว่าผู้ออกแบบวิหารเซนต์โซเฟียจึงออกแบบให้มีขนาดใหญ่และอลังการกว่า วิหารเซนต์โซเฟีย สุเหร่าแห่งนี้ครับประดับด้วยกระเบื้องอาร์เซนิกบนกำแพงชั้นในครับที่มีสีฟ้าสดใสลายดอกไม้ต่างๆเช่น กุหลาบ ทิวลิปคาร์เนชั่น โดยหันหน้าเข้าวิหารเซนต์โซเฟียครับเพื่อประชันความงามกันคนละฝั่งถ้ามองจากด้านนอกครับวิหารจะมองเห็นหอสวดมนต์เจ็ดหอซึ่งปกติมัสยิดจะมีหอสวดมนต์เพียงหนึ่งหรือสองหอเท่านั้นแต่มัสยิดแห่งนี้ครับมีหอมินาเรตทั้งเจ็ดหอภายในครับประกอบด้วยโรงเรียนสอนศาสนาโรงพยาบาล ที่พักสำหรับขบวนคาราวานโรงครัวต้มน้ำครับปัจจุบันเปิดให้เข้าไปทำละหมาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและช่วงกลางคืนครับในฤดูร้อนจะมีการแสดงแสงสีเสียงในทุกค่ำคืน Blue Mosque ครับ ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ที่ หก ครับ จากสถานที่ท่องเที่ยวอันน่าสนใจของ Istanbul และได้รับรางวัล Traveler Choice ในปี สองพันสิบห้า สามารถให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย แต่มีข้อห้ามครับว่าผู้หญิงต้องมีผ้าคลุมหัว และห้ามเข้าเมื่อมีการทำพิธีละหมาด เพราะจะไปรบกวนผู้ทำพิธี